ต่อไปครับ คลิปนี้จะพูดถึงลิมิตของลำดับนะครับ หรือ limit of sequence นั่นเองนะครับ ในข้อนี้จะกล่าวถึงสมบัติบางอย่างนะครับของอนุกรมอนันต์ โดยพิจารณาพจน์ที่ n ของลำดับเมื่อ n มีค่ามากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ ข้อแรกนะครับ พิจารณากราฟของลำดับ เอ เอ็น ตอนนี้ให้ลำดับมาลำดับหนึ่งว่า เอ เอ็น เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองยกกำลัง n นะครับ อยากทราบสี่พจน์แรกของลำดับว่าคืออะไร เพราะนั้นเราก็ลองแทนค่า n นะครับด้วยหนึ่ง แทนค่า n ด้วยสอง แทนค่า n ด้วยสาม และแทนค่า n ด้วยสี่เข้าไปนะเราก็จะได้สี่พจน์แรกของลำดับออกมานะครับ ก็คือถ้า เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง ก็คือครูแทน n ด้วยหนึ่งเข้าไป มันก็ได้ผลลัพธ์มาเป็นเศษหนึ่งส่วนสองยกกำลังหนึ่งนะครับ ก็คือหนึ่งส่วนสองนั่นเองนะครับ ต่อไป เอ สอง แทน n ด้วยสองเข้าไป มันก็จะเป็นเศษหนึ่งส่วนสองยกกำลังสองนะครับ ซึ่งหนึ่งส่วนสองยกกำลังสองเราทำให้สำเร็จซะ มันก็กลายเป็นหนึ่งส่วนสี่ขออนุญาตเขียนเป็นหนึ่งส่วนสี่เลยนะครับ ต่อไป เอ สาม แทน n ด้วยสามเข้าไป นะครับ แทน n ด้วยสามเข้าไป เพราะนั้นลำดับของเราก็จะเป็นเศษหนึ่งส่วนสองยกกำลังสาม สองยกกำลังสามจับคูณกันเนาะ สองคูณสองเป็นสี่ สี่คูณอีกสองก็เป็นแปด เพราะนั้นสองกำลังสามก็คือแปดนะครับ ต่อไปครับพจน์ที่สี่นะพจน์ที่สี่แทน n ด้วยสี่ เอ สี่ ก็เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองยกกำลังสี่ก็ได้เป็นเศษหนึ่งส่วนสิบหกนั่นเองนะครับ นี่คือสี่พจน์แรกนะต่อไปเรานำค่าสี่พจน์แรกเนี่ยมาลองเขียนนะครับ มาลองเขียนกราฟนะมาลองเขียนกราฟ ตรงนี้นะครับ ด้านซ้ายมือนะด้านซ้ายมือให้รูปมาละนะครับ ให้รูปแกน x แกน y มาละนะครับ อันนี้ก็คือค่าแกน x แนวนอน อันนี้คือค่าแกน y แกน y ก็คือ เอ เอ็น เนาะแกน x ขอเขียนแกน x เป็น n แล้วกันนะ เพื่อให้นักเรียนเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะ เราแทนค่า n ด้วยหนึ่งด้วยสองด้วยสามก็แทนพจน์ที่หนึ่ง สอง สามเนี่ยแทน n ด้วยสี่ก็เป็นพจน์ที่สี่อย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้ในแกน y เนี่ยเราก็แทนเป็นค่าของ เอ เอ็น เนาะ ทีนี้เราจะพอตกราฟยังไงนะครับพอตกราฟยังไงเราก็มาดู เอ หนึ่ง ครับ เอ หนึ่ง มันได้ตัวนี้ครับได้ เศษหนึ่งส่วนสองเพราะฉะนั้น เอ หนึ่ง n เป็นหนึ่ง นะครับ n เป็นหนึ่ง an ได้หนึ่งส่วนสองเราก็มาเช็คค่า ของ an ทั้งหมดนะครับสี่ค่าเนี่ย จะเห็นว่าค่ามันไม่ถึงหนึ่งเลย นะครับเป็นหนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสี่ หนึ่งส่วนแปดและหนึ่งส่วนสิบหกเพราะนั้นการกำหนด นะครับการกำหนดสเกล หนึ่ง สอง สาม สี่ครูกำหนดให้ตัวนี้เป็น หนึ่ง ละกันนะครับ เพราะฉะนั้นครึ่งหนึ่งตรงนี้ก็หนึ่งส่วนสอง นะครับหนึ่งคือตรงนี้ หนึ่งส่วนสองคือแบ่งครึ่งของหนึ่งก็ได้หนึ่งส่วนสอง นะครับแบ่งหนึ่งส่วนสองครึ่งหนึ่งตรงนี้ก็จะต้องเป็นหนึ่งส่วนสี่ นะครับเพราะนั้นเราก็มาลองเขียน กราฟดู นะกราฟของเราว่ามันจะเป็นอย่างไรบ้าง นะ เพราะนั้นพจน์แรก n เป็นหนึ่งนะครับ an เท่ากับหนึ่งส่วนสองนะครับก็ลากเส้นประไป นะครับจากแกน n ไปตัดกับ an เพราะนั้นจุดนี้ครับจะเป็น พจน์ที่หนึ่งนะครับ นะ n เอ หนึ่ง เท่ากับหนึ่งส่วนสองเพราะนั้นก็จับคู่กันไป นะคู่อันดับหนึ่งกับหนึ่งส่วนสองต่อไป พจน์ที่สองครับตัวนี้ก็จับคู่อันดับไป n เป็นสอง an เป็นหนึ่งส่วนสี่เพราะนั้นจับคู่อันดับเป็นสองกับเศษหนึ่งส่วนสี่ นะครับหนึ่งส่วนสี่อยู่ข้างล่างนะครับหนึ่งส่วนสี่อยู่ข้างล่างเพราะฉะนั้นก็ต้องพอตกราฟลงข้างล่าง ก็ได้กราฟจุดตรงนี้ <coughs> ต่อไป เอ สาม เอ สาม เป็นเศษหนึ่งส่วนแปดเพราะฉะนั้นหนึ่งส่วนแปดนี้หายังไงเราก็ต้องแบ่งใช่ไหมครับ แบ่งครึ่งหนึ่งของหนึ่งส่วนสี่นะครับแบ่งครึ่งหนึ่งของหนึ่งส่วนสี่ก็จะได้หนึ่งส่วนแปดเพราะฉะนั้น เอ สาม ก็น่าจะกราฟอยู่ประมาณนี้ เอ สี่ ก็ลดลงอีกครึ่งหนึ่งก็หนึ่งส่วนสิบหก นะครับเพราะฉะนั้น แนวโน้มของกราฟเป็นยังไงลากเส้นนะครับลองลากเส้น นะลากเส้นเชื่อมต่อจุดเหล่านี้ก็จะเห็นว่าจุดเนี่ยมันก็จะพุ่งไป นะครับเข้าใกล้แกน n มากๆเลยนะครับเพราะนั้น เมื่อจุดตรงนี้มันเข้าใกล้แกน n มากๆ n มีค่ามากขึ้นเรื่อยๆจะเห็นว่าค่าของ an มันก็จะเข้าใกล้ศูนย์ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นข้อสรุป ข้อสรุป นะครับถ้า n มีค่ามากขึ้น โดยไม่สิ้นสุดแล้วนะครับ an มีค่าเข้าใกล้ศูนย์ใช้สัญลักษณ์แทนว่าลิมิตของ an เมื่อ n เข้าใกล้ infinity Infinity นี่คือค่าที่ มากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ นะ ลิมิตของ an เมื่อ n เข้าใกล้ค่าที่มาก ที่สุดโดยไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ มันจะเข้าใกล้ศูนย์หรือลิมิตมันก็เท่ากับศูนย์นั่นเอง หรือจะเขียนอีก แบบหนึ่งก็ได้ เขียนเป็นลิมิตของ เศษหนึ่งส่วนสองยกกำลัง n เมื่อ n เข้าใกล้ infinity เท่ากับศูนย์ก็ได้ เพราะในโจทย์นี้ นะครับ ในโจทย์นี้บอกว่า an กับเศษหนึ่งส่วนสองยกกำลัง n มันเท่ากันนะครับ นี่ก็คือ ตัวอย่างในการ พิจารณาหาลิมิตของ ลำดับนะครับอย่างง่าย